คาถาเหล็กไหลอาบแสงจันทร์ และถวายน้ำผึ้ง นะมะอะอุ ภะโมอาหัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เหล็กไหลจงส่องสว่างดังดวงจันทร์ จันทะโท ปาลานะโสยะถา เหล็กไหลจงเปล่งประกาย ดังแก้วมณี มณีโชติ ระโสยะถา ขอเหล็กไหลจงมีความเจิดจ้า ดุจดังแสงแห่งแก้วมณีโชติด้วยเทอญ นะมะอะอุ ภะโมอาหัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เหล็กไหลจงส่องสว่างดังดวงจันทร์ จันทะโท ปาลานะโสยะถา เหล็กไหลจงเปล่งประกาย ดุจดังมณี มณีโชติ ระโสยะถา ขอเหล็กไหลจงมีความเจิดจ้า ดุจดังแสง